นางรำนะคะก็มาจาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมชาแนลนะคะ
ประชาชนของเราเองในชุมชนนะคะที่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงาน
มาร่วมกันฝึกซ้อมนะคะเพื่อนะคะ
แห่บุญผะเหวดนะคะ
ถวายนะคะ
อยู่ซอยตลาดสดนะคะตอนนี้
ของหลวงพ่อตะเคียนทองกับบุญมหาชาติของเรานะคะมากินข้าวปุ้นเอาบุญพเวทฟังเทศมหาชาตินะคะวัดเสบุญเรืองค่ะ ม่วนบ่จ้าข้างหลังม่วนบ่ เสื้อสีม่วงม่วงสามท่านนี้ แต่ละขบวนนี่มีรถแห่ทุกขบวนเลยนะ
ใช่ค่ะ
สาวรถแห่สองท่าน เมื่อยบอเมื่อยบอยังสดใสยังสดใส ขอเสียงนะคะขอเสียงนะคะ
ฮะ โอ้ม่วนม่วนนะคะ ก็มาถึงบรรยากาศภายในวัดนะคะ นางรำก็รำจนเหนื่อยนะคะ ระยะทางก็ ไม่ไกลนะคะทุกคน
ถ่ายรูปกับลูกๆคร ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ
ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญมหาชาติของวัดศรีบุญเรืองในเดือนเมษายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พูดถูกพูดผิดขออภัยนะคะเอฟซี ทุกท่าน
เรียนเชิญครูบาอาจารย์ครับ เรียนเชิญคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ นะครับนะ แล้วก็นายกนะครับทุกอปทเลยนะครับทุกอปท โดยเฉพาะท่านสจวิทยางานพิธี มาตั้งแต่ขบวนแรกนะครับ นะครับจนถึงณโอกาสนี้คณะขบวนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับน้องๆลูกครับไปรับข้าวกล่องด้านขวามือนะครับลูกหลานเรียนเชิญนะครับมือเดินขึ้นมาเลยนะครับขันมักเบงอยู่ด้านขวามือเลยนะครับพร้อมกับต้นเงินนะครับเรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้นะคะก็ถึงขบวน ที่สิบสองแล้วนะคะ เรามาทันแค่
ครับ
ไม่กี่ขบวนนะคะ
นี่ แล้วขบวนฟ้อนก็เดินขึ้นมาเลยนะครับวันนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสนะครับร่วมกับชุมชนหลักเมืองและชุมชนบคสนะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการวรวิทย์บุญภูลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสนายไพโรจน์หอกคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม บ้านตำบลวานรนิวาสนายรัศมัยสัพพโสประธานคณะกรรมการชุมชนหลักเมืองและนายชัยยงพัฒนาเพนประธานคณะกรรมการชุมชนบคส ขยับขึ้นมาเลยนะครับผู้แสดงผู้ไร่รำนะครับ เชิญแล้วครับขยับขึ้นมาด้านหน้าเลย วานรนิวาสนะครับนะล้มครับชุมชนลักเมินบคสนะครับนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเนาะมาทัน
ตำบลบ่อแก้วผู้ใดบ่อแก้วดงมาไฟอำเภอบ้านโมงนะครับเพื่อมาโฮมการแสดงนะครับในมือนี้ครับบุญมหาชาติอำเภอวานรนิวาสของเฮา
ขบวนแห่นะคะ พอดีนะคะเนาะก็ยังแห่ไม่เสร็จเนาะ มีขบวน สิบเอ็ดสิบสองนะคะที่เราทัน
เอาเสื้อจักขบวนจักเจอได้เอามาโซ่ได้มาฮอดแล้วนะ
ถึงวัดแล้วนะคะ
ขอก็ให้มันซับๆเนี่ยเด้อนะครับนะ
บรรยากาศบริเวณวัดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
อาเชิญเชิญครับอ่ะจัดขบวนแห่อ่ะขบวนฟ้อนขยับมาทางนี้อีก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขบวนขยับมาทางนี้อีก หัวหน้าขวัญใจอยู่ทางไหนเนาะ
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมนโอมชาแนล
อ่ะดึงมาทางนี้อีกหน่อยขบวนแห่ อาเชิญพี่น้องครับ
ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จากบ่อแก้วดงมะไฟ อำเภอบ้านม่วงนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับในงานบุญมหาชาติ